ตลาดหุ้นสัปดาห์นี้
เปิดมาก็ยังดีอยู่นะฮะเนี่ย
สดใสแล้วก็เปิดมาก็ยังคงเห็นสีเขียวๆค่ะอยู่ค่ะคุณกิตพลมองยังไงบ้างคะกับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยสถานการณ์ในขณะนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าเรามองตลาดหุ้นไทยค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับเอ่อตั้งแต่ในช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดที่ผ่านต้องบอกว่าเดือนหกเดือนเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็สื่อสารกับตลาดหลายครั้งนะครับว่าเรามองว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่มันอาจจะแย่ที่สุดแต่ว่าเป็นจุดซื้อที่ดีที่สุดเนี่ยเมื่อมองไปในช่วงประมาณสักสิบสองเดือนข้างหน้านะครับเอ่อสาเหตุสำคัญที่เรามองตลาดหุ้นไทยดีก็เพราะว่าเราคิดว่าในช่วงถ้ามันจะแย่เนี่ยก็คือในช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดซึ่งจะเป็นช่วงที่ผลประกอบการออกมาแล้วก็มันถูกถ่วงจากเรื่องของการหายไป
ค่ะ ค่ะ
ของทางด้านรายจ่ายภาครัฐนะแต่พอเข้าถึงถึงไตรมาสสามเนี่ยซึ่งรายจ่ายภาครัฐมาเดินหน้าเต็มที่แล้วนะครับไตรมาสสี่เองมี high season ของธุรกิจต่างๆแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็จะมีการทยอยเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ภาพของปีหน้ามีเรื่องของ
ค่ะ
cycle ดอกเบี้ยขาลงที่จะเข้ามาเป็นปัจจัยบวกทั้งกับ
อืม
ผลประกอบการทั้งจากทั้งจากเรื่องของการประเมินมูลค่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าดูแล้วไม่ขี้เหร่ครับนะเพราะฉะนั้นถ้ามองแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันคือซื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
bottom ตัวไหนไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วการติดหุ้นในโซนระดับแถวช่วงที่ลงไปต่ำพันสามที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจุดที่ไม่ได้น่ากังวลเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตัวนี้ก็คือถ้าใครที่อาจจะไม่ได้มี
ค่ะ
position เลยนะครับหรือว่าพอร์ตว่างเนี่ยก็อาจจะต้องมีบางส่วนเอาไว้บ้างครับ
ค่ะ
อืม
แปลว่ามองว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยมันถึงเวลาที่ SET ของเราที่มันซบเซามาเป็นระยะเวลาแบบประมาณเกือบๆสองปีเนี่ยมันจะถึงเวที่เป็นขาขึ้นจริงๆแล้วหรือเปล่าคะคุณกิตพล
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเรามองว่ามันจะเป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับหรือจริงๆแล้วถ้ามองภาพใหญ่ๆเนี่ยเออจริงๆแล้วมันสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
ช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยส่วนต่างดอกเบี้ยนโยบายของอเมริกากับไทยนี่กว้างมากๆนะครับ
อืม
ค่ะ
ผลก็คือค่าเงินบาทในปีของปี สองพัน เออโทษทีครับปี สองพัน นะครับช่วงปี สองพัน เนี่ยส่วนต่างดอกเบี้ยนโยบายอเมริกากับไทยกว้างมากๆผลก็คือปีนั้นเงินบาทอ่อนค่ามากๆนะครับแต่แต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายของการตรึงดอกเบี้ยนะครับก็คือก่อนหน้าที่อเมริกาจะเริ่มลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเงินบาทเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาแล้วนะครับ
อือหือ
นะแล้วก็ขณะเดียวกันพอเข้าสู่เฟสที่สองเฟสที่สองเนี่ยเป็นเฟสไหนนะครับเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงแล้วกันนะฮะจะได้พอพอพอเห็นภาพนะครับ
ยินดีค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะว่าตอนนี้เองเราเราคาดหวังนะว่าอยากจะให้ SET เนี่ยเป็นขาขึ้นจริงๆสักทีนะเรารอกันมานานมากจริง
นะ ไปถึง ค่ะ
โอเค
อ่า
ๆอ่ะขึ้นแล้วค่ะ
นะครับก็จะเห็นว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่แสดงให้เห็นนะครับว่าภาพของทางด้านไอ้ตัวของทางด้าน การที่ส่วนต่างดอกเบี้ยนโยบายอเมริกากับไทยจะกลับเข้ามาสู่จุดที่มันเป็นปกติเนี่ยมันจะต้องเกิดกระบวนการยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าในกระบวนการที่หนึ่งนะครับตอนที่อเมริกาเนี่ยตรึงดอกเบี้ยหรือส่วนต่างดอกเบี้ยไทยกับอเมริกาเนี่ยมันนิ่งๆแล้วอเมริกาก็ไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยต่อแต่เราจะเห็นเลยนะครับว่าด้วยส่วนต่างที่มันกว้างมากๆเนี่ยเงินบาทในรอบนั้นอ่อนค่าแรงมากๆนะครับแล้วก็พอเข้าสู่ช่วงปลายครับของการก่อนหน้าที่อเมริกาจะลดดอกเบี้ยสักหน่อยนึงเนี่ยมันจะเริ่มมีคนคาดการณ์ถึงแนวโน้มของการลดดอกเบี้ยแล้วนะครับเงินบาทเองก็จะเริ่มมีทิศทางที่สามารถที่จะแข็งค่ากลับขึ้นมาได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่ stage ที่สองนะครับใน stage ที่สองเนี่ยเวลาที่อเมริกาเริ่มลดดอกเบี้ยนะครับแล้วทำให้ส่วนต่างเนี่ยมันแคบลงเนี่ยผลก็คือเงินบาทในปีที่เริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มีเสถียรภาพนะครับอาจจะเริ่มแข็งค่าขึ้นนะครับแต่ว่าจะยังไม่แข็งเร็วมากๆนะฮะก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นตัวได้ดีหลายๆกลุ่มครับจะฟื้นตัวในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูในปี สองพัน กับ สองพันหนึ่ง เนี่ย ตอนปี สองพัน เนี่ย หุ้นติดลบไปประมาณ สิบหก sector นะครับ
อือฮึ
บวกอยู่แค่สี่นะแต่พอมาถึงปี สองพันหนึ่ง นะซึ่งเป็น stage ที่สองเนี่ย หุ้นบวกประมาณ สิบสี่ sector หุ้นลบแค่หก
อืม
sector ครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่า
ค่ะ
จากรอยต่อตรงนี้ซึ่งเรากำลังอยู่ในช่วงปลาย stage ที่หนึ่งเข้าสู่ stage ที่สองเนี่ย
อืม
เราก็มองว่าตลาดไม่ได้แย่นะครับอาจจะมีจังหวะผันผวนบ้างในช่วงของการลดดอกเบี้ยแรกๆนะครับเพราะเราจะเห็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ยหลังจากลดดอกเบี้ยไปสักหน่อยนึงเนี่ยเงินบาทจะอ่อนค่าแรงๆเพราะมันอาจจะมี allocation ของเงินนะครับที่หมุนไปลงทุนในตราสารหนี้อเมริกามากขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากช่วงนั้นไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าสู่จุดที่มัน
อืม
มีเสถียรภาพนะครับดังนั้นภาพของตลาดเราถ้ามองลักษณะแบบนี้เนี่ยต้องถือว่าไม่ได้อยู่ในจุดขี้เหร่เลยนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
ขณะเดียวกันพอไปถึง stage ที่สาม
อืม
นะครับก็คือการกลับเข้ามาสู่ปกติและดอกเบี้ยอเมริกาที่เคยสูงมากๆเนี่ยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งลงไปต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายของไทยซึ่งเป็นสภาวะปกตินะครับเพราะว่าด้วยด้วย credit rating อเมริกาที่ดีมากๆเนี่ยนะครับ ก็ถึงต้องบอกว่าเขาควรจะมีดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเราอะนะครับดังนั้นถ้าเราดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่เนี่ยอเมริกาซึ่งแข็งกว่าเรา credit rating ดีกว่าเราก็ควรจะจ่ายดอกเบี้ยน้อยกว่าพอจะพอเข้าสู่ stage ที่สามตรงนี้ครับทุกอย่างจะเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วก็จะเห็นว่าการไหลเข้าของเงินทุนทิศทางของเงินบาทที่จะแข็งค่าเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนใน
อืม
stage ที่สามเนี่ยครับ แต่ต้องบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปรอจนถึง
ค่ะ
stage ที่สามถึงจะลงทุนได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าใน
อืม
stage ที่สองเนี่ย จำนวนหุ้น sector จำนวน sector ที่บวกเนี่ยคือ สิบสี่ ใน ยี่สิบ sector ในรอบที่แล้วที่สำคัญก็คือตอนรอบที่แล้วตอนปี
อืม
สองพัน สองพันหนึ่ง เนี่ยเป็นรอบที่เรายังไม่ฟื้นดีจากวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าในรอบนี้เราเก่งกว่ามากนะครับในรอบนี้เทียบกันแล้วตอนต้มยำกุ้งเนี่ยเอ่อเราได้เงินบาทอ่อนค่าเราไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่า
อือฮึ
ค่ะ
เอ่อเรามีหนี้ต่างประเทศเยอะแต่ในรอบนี้ครับเอ่อเรามี ดี อี ประมาณรอบนั้นเนี่ย ดี อี อยู่ประมาณเก้าเท่าเลยนะ
อ่าฮะ
คือหนี้สินต่อทุนเนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ ดี อี เราอยู่ประมาณสัก สองจุดแปด ขณะเดียวกันหนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่หนี้ต่างประเทศเป็นหนี้ในประเทศครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่เงินบาทอ่อนค่ารายได้มากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีภาคบริการที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะเห็นผลดีหรือส่งผลดีตัวนี้กลับเข้ามาอย่างภาพของทางด้านผลประกอบการนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่า stage ที่สองเนี่ย พอเงินบาทมันมีเสถียรภาพเนี่ยไม่ว่าจะในเชิงของการค้าการส่งออกนะครับหรือแม้กระทั่งภาพของการบริโภคภายในก็ดีเนี่ยโดยรวมๆแล้วมันจะไม่มีเอ่อ
ค่ะ
factor ที่มันคาดการณ์ไม่ค่อยได้หรือจะไม่ค่อยได้มีความเสี่ยงแปลกๆเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าในภาพตรงนี้ครับการที่เราอยู่ในปลาย stage ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการที่จะเริ่มลงทุนครับ
ค่ะ ค่ะ จุดที่คุณกิตพลบอกว่ามันจะเกิดเสถียรภาพตัวค่าเงินบาทเนี่ยตอนนี้มันประมาณสักสามสิบสี่อะนะคะมันมันน่าจะไปแบบประมาณเท่าไหร่คาดการณ์กรอบได้ไหมคะว่าแนวโน้มค่าเงินบาทเราจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับก็เรามองว่าเงินบาทคงไม่ไม่ได้แข็งเร็วไปกว่านี้มากครับนะผมคิดว่าในภาพของเงินบาทเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อกรอบจากนี้ไปเนี่ยพอพ้นพอเข้าสู่ช่วงปลาย stage ที่หนึ่งเข้าสู่ stage ที่สองแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
เอ่อความโน้มเอียงจะเริ่มค่อยๆกลายเป็นการแข็งค่านะแต่ในรอบนี้กลายเป็นว่ามาเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ากรอบของการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ยังอยู่ที่ระดับประมาณแถว สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทในเชิงของการอ่อนค่าได้นะครับแต่ว่าในเชิงของการแข็งค่าเนี่ยในภาพของปีนี้ผมคิดว่าก็จะยังไม่ได้แข็งไปเร็วกว่าระดับ
ค่ะ
สามสิบสี่ มากๆครับแล้วก็ถ้าจะมีจุดที่มีโอกาสแข็งกว่า
ค่ะ
สามสิบสี่ มากๆเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ในช่วงของปีหน้ามากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะคราวนี้ขอสอบถามเรื่องของ ฟันด์โฟลว์ นิดนึงค่ะมุมมองต่างชาติที่ที่มองไทยในขณะนี้ valuation เราก็ถือว่าตลาดหุ้นไทยเราเป็นตลาดที่น่าสนใจแบบนี้ ฟันด์โฟลว์ มันจะมีโอกาสไหลเข้ามาอย่างอย่างต่อเนื่องจากช่วงเวลานี้ไปไปยาวๆเลยไหมคะ
ใกล้แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เร็วมากค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ก่อนอื่นผมอยากจะพาไปดูก่อนนะครับว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติขายหุ้นไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยปี สองพันยี่สิบสาม นี่ขายประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับแล้ว สองพันยี่สิบสี่
อืม
เนี่ยจริงๆตัวเลขนี้ทำถึงประมาณสิ้นเดือนห้านะครับแต่ว่าถ้าดูถึงปัจจุบันเนี่ยจริงๆตัวเลขมันจะอยู่ประมาณสัก
อืม
หนึ่งแสนล้านนิดๆนะครับ
ค่ะอืม
ค่ะ
ถามว่ารวมๆกัน สามแสนล้านเนี่ยเอ๊ะมันมันแปลว่าต่างชาติไม่เอาหุ้นไทยเราแล้วหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับเพราะจริงๆแล้วการที่เราจะตอบว่าต่างชาติขายหุ้นไทยหรือเปล่าเนี่ยจริงๆคำถามก็คือว่าแล้วเขาซื้อไหมแล้วเขาซื้อ
ค่ะ
sector ไหนนะครับ
อืม
อืม
เพราะเพราะการที่เราดูตัวเลขรวมๆซึ่งเป็นการ report นะสิ้นวันเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่มัน bias ในทางของการขายครับเนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่รวมเฉพาะการรายงานการขายที่อยู่ในตลาดรองนะครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีตลาดที่เรียกว่าตลาดแรกหรือตลาด
ค่ะ
primary market ด้วยนะครับก็คือเวลาจอง ไอ พี โอ นะก็เป็นการที่ซื้อผ่านตลาดแรกนะครับการบริษัทบริษัทมีการประกาศเพิ่มทุนนะสี่ต่อหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นแล้วเรา
ค่ะ อืม
แล้วบริษัทนักลงทุนต่างชาติไปจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนไอการ
ค่ะ
ซื้อหรือกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นในฝั่งของทางด้านตลาดแรกเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกนับรวมในการรายงานการซื้อขายนะครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราไปดูภาพของการรายงานเนี่ยมันจะเหมือนโน้มเอียงในทางขายไปละแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปดูภาพกิจกรรมของนักตลาดต่างชาติเนี่ยผ่านเปอร์เซ็นต์ของการถือหุ้นในเอ่อ sector ต่างๆเราก็จะพบภาพที่น่าสนใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ยต่างชาติเองเนี่ยมีการถือเพิ่มนะครับในเชิงของ
อือฮึ
holding หรือเปอร์เซ็นต์ของการ holding เนี่ยในกลุ่มของทางด้านการแพทย์ ในกลุ่มของทางด้าน
ค่ะ
อืม
สื่อสารนะครับ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในกลุ่มอื่นๆที่มีสัญญาณที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของทางด้านพวกของเอ่อ อิเล็กทรอนิกส์นะครับนะก็จะเริ่มเริ่มเริ่มค่อยๆมีนะครับแล้วก็ในตัวของทางด้านค้าปลีกนะครับในตัวของทางด้านท่องเที่ยวนะครับพวกนี้เนี่ยเอ่อหรือเริ่มในกลุ่มอาหารเราเริ่มเห็นสัญญาณบวกที่ต่างชาติเนี่ยเริ่มค่อยๆมีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหรือค่อยๆมีการถือหุ้นในกลุ่มพวกนี้เพิ่มนะครับดังนั้นผมคิดว่าในส่วนที่อยากจะสื่อสารกับนักลงทุนก็คือว่าอย่าไปถึงกับกังวลตัวเลขการขายของต่างชาติมากเกินไปนะครับ
อือฮึ
อืม
อืม
ด้วยสองเหตุผล เหตุผลที่หนึ่งก็คือเราย้อนกลับไปดูรูปเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังอยู่ในช่วงรอยต่อที่จะเปลี่ยนจาก
ค่ะ
stage หนึ่งเข้าสู่ stage ที่สองซึ่งมักจะเป็นสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นหรือว่าภาพของความเคลื่อนไหวของต่างชาติโดยรวมเนี่ยมันจะมีทิศทางการปรับดีขึ้นนะครับ
อืม
กับอันที่สองก็คือเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยถึงแม้เขาจะขายเขาไม่ได้ขายแบบกวาดทั้งหมดนะ
<chuckles>
เขาขายแบบที่เรียกว่าเออเขาขายแต่เขาก็ซื้อแต่เขาเลือกซื้อนะซึ่งจะเห็นว่าเขาเลือกเก่งด้วยเพราะว่าเขา
ค่ะ
ค่ะ
เลือกซื้อในกลุ่มที่มันค่อนข้างจะมีโมเมนตัมที่ดีนะครับอย่างเช่นเขาเก็บหุ้น
อืม
healthcare มาตั้งแต่
อ่า
อืม
ตลอดในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะหรือว่าในกลุ่มของตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยเขาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกลุ่มของทางด้านเอ่อ telecom ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยกลุ่ม telecom เองก็เป็นกลุ่มที่ outperform ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้สิ่งที่อยากจะให้นักลงทุน มองก็คือว่าเอ่อให้ไปตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วเขาซื้อ sector ไหนนะครับหรือเขาไปเพิ่มน้ำหนักใน
อือฮึ
sector ไหนนะครับเอ่อการมองหรือการไปถอดรหัสความคิดของต่างชาติตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเกาะเข้าไปได้ดีมากกว่าแต่ต้องเรียนว่าผมคิดว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่ใกล้มากๆแล้วครับที่
อืม
จะเห็นการกลับเข้ามาซื้อของต่างชาตินี้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับ
อืม
ค่ะอ่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบใจชื้นขึ้นบ้างอะนะคะ
เนาะ
คราวนี้นักลงทุน
ค่ะ
รายย่อยเราควรจะวางเกมวางกลยุทธ์ในช่วงเวลานี้ยังไงดีคะ
อือฮึ
อันที่หนึ่งก็คือต้องบอกว่าอย่าพึ่งผีผามหรือบู๊สุดลิ่มนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอ่ออย่างที่เรียนก็คือว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าในช่วงรอยต่อของการดำเนินนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับของอเมริกาเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าก็ต้องถามว่าส่วนใหญ่แล้วตลาดเองก็คือต้องมาดูว่าแล้วตลาดเองเนี่ยมันรับข่าวดีทั้งหมดไปหรือยัง
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับถ้าเราไปดูใน cycle ของการลดดอกเบี้ยของอเมริกาในในห้าครั้งที่ผ่านมานะครับเราก็จะพบว่าเวลาที่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ เอ่อจนกระทั่งมาถึงการลดดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ย มันเกิดการแรลลี่ของหุ้นเนี่ยได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะพบว่าในครั้งที่ดีๆเลยนะครับ เอ่อการแรลลี่ของหุ้นอเมริกาเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ซึ่งในปีนี้เอ่อขึ้นไปแล้วแถวประมาณ ยี่สิบเอ็ด ฮะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเฮ้ยมันมัน ค่อนข้างจะ fully price in นะหรือค่อนข้างจะรับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ ไปแล้ว
ไปล่วงหน้าแล้ว
อืม
นะครับแปลว่าระยะสั้นๆเนี่ย upside ในฝั่งตลาดอเมริกาเองจะเริ่มตึงๆแล้ว
ค่ะ
หรืออาจจะเริ่มมี upside ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับกลับกันเนี่ยถ้าเอ่อถ้ามันจะปรับเยอะๆเนี่ยมันจะน่ากลัวหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้น่ากลัวเพียงแต่ว่าถ้าเราลองไปดูนะครับว่าในภาพของเราลองไป study ดูหลายๆครั้งในการในวัฏจักรของการปรับดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ย
อืม
เราก็มักจะพบว่าหลายครั้งเลยครับที่การ ตลาดอเมริกาเนี่ยมันจะ perform ดีมากๆในช่วงของวัฏจักรของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่พอเข้าสู่วัฏจักรการลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยตลาดอเมริกาจะค่อยๆน่าสนใจน้อยลง
อืม
แล้วก็น้ำหนักของเงินทุนที่จะมาอย่างตลาดเราหรือ
ค่ะ
performance ของตลาดเราเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนหรือการโยกเงินเนี่ยจากฝั่งของอเมริกาเนี่ยเข้ามาอย่างตลาดเกิดใหม่ได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้ครับก็เป็นภาพที่ทำให้การปรับฐานหรือว่าความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นบ้างในช่วงของรอยต่อตรงนี้เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือต้องเรียนให้นักทุนทราบว่ามันน่าจะไม่ได้น่ากลัวกับอันที่สองคือมันน่าที่จะเป็นโอกาสนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นภาพของการที่เงินเองเนี่ยเริ่มจะเริ่มไหลเข้าอย่างตลาดเกิดใหม่รวมทั้งตลาดหุ้นไทยครับ
ค่ะ อ่า
สำหรับนักทุนเมื่อกี้ตอบคำถามนะครับก็คือผมคิดว่าในภาพที่เรายังอยู่ใน
ค่ะ
transition ตรงนี้เนี่ยกลุ่มที่มันน่าจะไปได้ดีก็คือกลุ่มที่น่าจะได้ benefit จากการลดดอกเบี้ย
อือ
นะครับ
อืม
ฮึ
ซึ่งในเราจะเห็นแล้วว่าภาพของหุ้นในกลุ่มที่ได้ benefit จากการลดดอกเบี้ยมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือกลุ่มของต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็คือพวก พันธบัตรหรือตราสารหนี้ครับ นะฮะเพราะเราจะเห็นว่าอเมริกาก็ยังไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีจะเกิด recession หรือเปล่าจะถอยแค่ไหน
อืม
นะครับดังนั้นไอ้การที่เงินจะไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ใช่เรื่องแปลกทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
คำถามก็คือเอ๊ะเราอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยเอ๊ะเราจะไปไล่ซื้อตราสารหนี้มันก็ไม่ใช่นะทีนี้
อือฮึ
อืม
เราก็ต้องไปดูว่ามีหุ้นไหนบ้างที่มีความคล้ายคลึงกับตราสารหนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหุ้นที่คล้ายคลึงกับตราสารหนี้ก็ได้แก่กลุ่มโรงไฟฟ้าครับ
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าใหญ่ๆอย่างเช่น เอ็กโก ราชบุรีเป็นต้นนะครับพวกนี้
อ่า
ค่ะ
ยิว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ประมาณ เจ็ด เท่าแล้วก็จริงๆถ้าเราไปดูตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่เกิดโควิดเป็นต้นมานะครับ
อือหือ
แล้วไปดูเลยว่า SET ห้าสิบเนี่ยเอ้ยสิบตัวไหนที่มันเร็วสามต่ำช้าที่สุดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราจะพบว่ามีหุ้นโรงไฟฟ้าอยู่ในนั้นสามโรงนะครับ
ค่ะ อ่า
แต่ทีนี้เราเลือกอะไรเราก็เลือก เอ็กโก ราชบุรีครับคือเราเลือกเราคิดว่า พี อี เจ็ด เท่ากับปันผล หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน่าจะรองรับ downside แล้ว
อืม
แล้วกลับกันเนี่ยโอกาสที่จะได้รับการ asset ได้ครับ allocation ของเงินเพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้เนี่ยมันน่าที่จะมีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้โรงไฟฟ้าน่าสนใจ อันที่สองก็คือกอง REIT นะครับ
อืม
ถ้าเราไปดูกอง REIT ก็จะพบว่าคล้ายโรงไฟฟ้าตรงที่ว่าถ้าเรานับปี สองพันยี่สิบ เป็นซึ่งช่วงนั้นเนี่ย bond yield จุดอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเลยนะครับ เราก็จะพบว่าโอ้ทั้งกอง
ค่ะ
REIT ทั้งตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยหารสองหารสามกันลงมานะ จากราคาในวันนั้นนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ต้องถือว่าวันนี้ใช้ได้แล้ว แล้วก็ยิวอย่างช่วงกอง REIT หลายตัวเลยเนี่ยยิวอยู่ระดับ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อือ
อ่า
นะครับ
ฮึ
แล้วก็ถ้าตัวไหนที่อายุเหลือเยอะไม่ได้เป็นกองที่จะหมดอายุเนี่ยต้องบอกว่าก็อยู่ในจุดที่ไม่ได้น่ากังวลเลย
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยต่อให้บางกองมันจะเห็นอายุชัดๆนะสักสิบสี่ปีอย่างเงี้ยเราลองไปคำนวณมูลค่าของเขาดูก็จะพบว่ามันก็จะมี upside เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคือถ้าเราคิดเฉพาะแค่เงินปันผลใน สิบสี่สิบห้า ปี แล้วก็หลังจากนั้นมูลค่าเหลือศูนย์เลยนะครับ
อืม
ยังได้มูลค่าที่กลับมาที่มากกว่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็แปลว่ากอง REIT หลายๆตัวก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับดังนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปดูในกลุ่มนี้ได้ หรือไม่งั้นก็ไปเจาะเป็นรายตัวว่าอะไรที่มีลักษณะของธุรกิจที่มีความคล้ายกับตราสารหนี้ในระดับหนึ่ง มีกระแสเงินสดมั่นคง มีปันผลใช้ได้พี
อืม
อี ไม่แพงนะครับ อันนี้ก็หลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของท่าน ซี พี เอ็น นะครับ หรือจะเป็นตัวของ
อืม
Advance นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกแม้กระทั่งรอบนี้ผมคิดว่าแม้กระทั่งธนาคารนะครับ
ค่ะ เหรอคะ
เพราะว่าธนาคารเองเนี่ยปันผลก็อยู่ประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
อืม
แต่ตัวนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย Price to book อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ซึ่งไม่ได้แพงเลย
อืม
แล้วขณะเดียวกันมันจะไม่ มันจะน่ากลัวนะ ถ้ามันอยู่ในเฟสของการปรับ จี ดี พี ลง แต่วันนี้ไม่ใช่นะ วันนี้จี
ค่ะ
ดี พี เฟสของการปรับขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
กระทรวงการคลังปรับ จี ดี พี ขึ้นจาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดเจ็ด
อืม
สภาพัฒน์เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ปรับ จี ดี พี ขึ้นนะครับ แต่ว่าขยับกรอบของการคาดการณ์เนี่ยที่กรอบล่างมันแคบแคบลงก็คือจากเดิม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มาเป็น สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด เนี่ยจริงๆคือดีขึ้นนะ คือ
อ่าฮะ
แปลว่าความเสี่ยง downside เนี่ยแย่ๆยังไงก็ไม่เห็นสองอ่ะ ก็คือ
อ่าค่ะ
สองจุดสาม คือมันคือการมองการความเสี่ยงมันน้อยลงนะ เพราะฉะนั้นภาพนี้ครับ
อืม
พอมันเป็นภาพของปันผลที่สูงพอโดยที่ไม่ได้มีความเสี่ยงในเชิงเศรษฐกิจที่ต่อการปรับประมาณการเนี่ยกลุ่มธนาคารก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวพักเงินได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพทั้งหมดนี้ครับก็เป็นตัวเลือกที่นักลงทุนสามารถที่จะมองได้
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยสุดเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะมีความผันผวนสลับบ้างนะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเรากำลังเข้าสู่จุดที่ดีมากๆของภาพของการลงทุนในช่วงของ
อืม
หกถึงแปด เดือนข้างหน้าครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้พี่กิตพลมีตัวหุ้นมาฝากไหมคะหรือว่าเป็นที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้
ก็จริงๆที่คุยมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ เราคิดว่าน่าสนใจแต่ว่าอยากจะแถมบางอย่างเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมคิดว่าในภาพที่น่าสนใจอีกภาพหนึ่งเนี่ยก็คือภาพของทางด้านการเข้าสู่ เอลานีนานะครับ คือเราเจอช่วงของภัยแล้งไปเยอะมากนะครับในปีสองพันยี่สิบสาม
อ่า ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าในภาพนี้ครับจะเป็นตัวของทางด้านตัวของทางด้าน ผลผลิตทางด้านการเกษตรกับราคาสินค้าเกษตรนะและเส้นสีดำก็คือ รายได้เกษตรกรหรือ Farm Income นะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าตอนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันมันโชคร้ายมากนะ คือปกติแล้วเนี่ยสองสถานการณ์แบบ สองพันยี่สิบสาม เราจะไม่ค่อยเจอนะ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราเจอภัยแล้ง
อืม
ปกติแล้วเวลาเราเจอภัยแล้ง ผลผลิตมักจะไม่ดีก็คือติดลบนะครับ เส้นสีเทา แต่ว่าเกาะแท่งสีเทา ทีนี้เวลาสินค้าเกษตรมันผลิตได้น้อยอ่ะ ส่วนใหญ่ราคามันจะดีครับ คือราคามันจะเป็นบวก
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าปี สองพันยี่สิบสาม มันโชคร้ายมากคือ มันจะเห็นเลยว่าหลายเดือนครับ มันลบทั้งคู่เลยนะ
อือหือ
คือนอกจากแล้งผลิตได้น้อยแล้ว ราคายังไม่ดีอีก
อ่าค่ะ
นะ ก็เลยกลายเป็นว่า farm income ปีที่แล้วมันแย่มากๆจริงๆ แต่พอมาถึงปีนี้มันเริ่มน่าสนใจครับว่า เอ๊ะ ภาพของราคาสินค้าเกษตรเนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้ว ขณะเดียวกันนะครับ ผมคิดว่า จุดที่เราประมาทไม่ได้เลยก็คือ หลายท่านคงจะฟังแล้วว่าเรากำลังเข้าสู่จุดที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากแล้งเนี่ยหรือเอลนีโญเนี่ยเข้าสู่ลานีน่า
อืม ค่ะ
ทีนี้ สิบแปด ปีที่ผ่านมามันเคยเกิดภาวะแบบนี้ไหม ประมาณ สาม ครั้ง
อ่าฮะ
ใน สาม ครั้งที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็พบว่าเอลนีโญเปลี่ยนจากลานีน่าเนี่ยก็คืออุณหภูมิน้ำในมหาสมุทรเนี่ยมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเราพบว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
farm income เนี่ยกลายเป็นขาขึ้นนะครับไปรอบดีๆ รอบใหญ่ๆเลยเนี่ยไปประมาณปีปีครึ่งเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลา farm income ดีขึ้นเนี่ยเราก็จะพบว่าอ่ะ ราคาสินค้าเกษตรก็จะจะดี กลุ่มผลิตเนื้อสัตว์ก็มักจะดีนะครับตัวของทางด้านการบริโภคก็มักจะดีนะครับตัวของทางด้านคุณภาพลูกหนี้ก็มักจะดี
ค่ะ
เพราะว่าเวลารายได้เกษตรกรดีเนี่ย
เขาก็มีเงินจ่ายหนี้
เศรษฐกิจต่างจังหวัดหรือ rural economy ก็จะดีไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ครับเราก็เลยมองว่าเรากำลังอยู่ในจุดรอยต่อที่สำคัญนะ
ค่ะ
เรากำลังอยู่ในจุดที่เรียกว่าเฮ้ยอุณหภูมิน้ำมหาสมุทรกำลังลดลงกำลังเข้าสู่ลานีน่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เราควรจะเห็น farm income ที่มันเริ่มดีขึ้น แล้วก็น่าจะดีต่อเนื่องยาวนานเนี่ยไประดับเป็นปีนะครับ
อือหือ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็แปลว่าอันนี้จะเป็น
ค่ะ
upside ต่อเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็ต่อผลประกอบการของหลายๆกลุ่มบริษัทจดทะเบียนเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพนี้ก็เลยอยากจะฝากให้นักลงทุนดูเอาไว้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตรงนี้กลุ่มที่เราชอบอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอาหารนะครับจริงๆเราชอบมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับก็ขึ้นมาพอสมควรเลยเพียงแต่ว่าช่วงสั้นพอเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นมาเร็วๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้กลุ่มอาหารถูก
อือหือ
take profit บ้างนะครับอย่างไรก็ตามกลุ่มอาหารประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าหลังจากภาพของ สองสามเดือนข้างหน้าตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าปีหน้าจะเป็นภาพที่เราเห็นกลุ่มอาหารนะครับฟื้นตัวจากเรื่องของการที่เข้าสู่ลานีน่าอย่างจริงจัง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องราคาเนื้อสัตว์นะครับราคาผลผลิตหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกว่ามันมีทิศทางที่มันจะปรับดีขึ้นด้วยนะครับก็เราก็อยากจะฝากเพิ่มเติมนะจากกลุ่มที่คุยเมื่อกี้เนี่ยว่าตัวเบทาโกรตัว
ค่ะ ค่ะ
ซี พี เอฟ เองเนี่ยช่วงสั้นอาจจะตึงๆนิดนึงนะหรืออาจจะโดน
ค่ะ
take ลงมาก่อนแต่ว่าการอ่อนตัวลงมาก็จะเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนครับ
โอเคค่ะมีตัวหนึ่งก่อนที่จะไปสู่คำถามคุณผู้ชมเมื่อกี้ติดไว้ค่ะคือตัวสิริที่มาเขามีข่าวเรื่องดีลยักษ์ดีลพิเศษกับไฮแอทอันนี้พี่กิตพลมองตัวหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ
โอเคครับก็ต้องบอกว่าเราคือว่าเราอาจจะไม่มีนักวิเคราะห์ที่ดูหุ้นตัวนี้โดยตรงนะครับแต่การที่สิริเองมีการปรับพอร์ตแล้วมีการขายออกไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็คงจะได้ในทั้งในเชิงของตัวกำไรพิเศษเข้ามาแล้วก็ได้กระแสเงินสดที่เข้ามาช่วยพอสมควรนะครับต้องบอกว่าในช่วงหลังเนี่ยสิ่งที่มันเหนื่อยของกลุ่ม
อืม
property ในบ้านเราก็คือว่าก็เป็นเรื่องของตัวเกี่ยวกับสภาพคล่อง
ค่ะ
ทีนี้พอพอสิริดำเนินการดังกล่าวนี้ก็ต้องบอกว่าก็คงไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะเพียงแต่ว่าน่าสนใจในระยะกลางๆไหมก็ต้องบอกว่าเฉยๆนะครับเนื่องจากว่าภาพของอสังหาจะดีได้ก็ต้องมี
อือฮึ ค่ะ
demographic ที่มัน support ซึ่งเผื่อว่าเราเข้าสู่สังคมสูงอายุนะครับดัง
อือ
ค่ะ
นั้น
ฮึ
มีทางเดียวก็คือต้องต้องเปิดให้ต่างชาติซื้ออสังหาได้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยถึงจะทำให้มีกำลังซื้อที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับดังนั้นถ้าในกลุ่ม
อืม
property จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่น่าสนใจมันจะเป็น property ที่ไม่ใช่ property เพื่อการอยู่อาศัยแต่เป็น
ค่ะ
commercial property ครับอย่างเช่นตัวซี
อืม
พี เอ็น นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นผมก็คิดว่าถ้ามองภาพนี้สิริเองก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาหุ้นมีโอกาสฟื้นตัวนะครับจากเรื่องของตัวคาดการณ์เงินปันผลจากเรื่องคาดการณ์กำไรพิเศษนะแต่ว่า
อืม
ถ้ามามองในภาพของเอ่อเชิงโครงสร้างว่ามันจะมีการเติบโตไปได้นะครับแล้วก็อยู่ valuation ที่ไม่แพงเนี่ย ซี พี เอ็น ซึ่งปัจจุบันอยู่ พี อี สักประมาณ สิบหก เท่านะครับ
อืม
แล้วก็มีภาพของผลประกอบการที่ปรับดีขึ้นแล้วก็โครงสร้างของผลประกอบการที่ช่วงหลังมันไม่ได้มีแค่ค่าเช่านะครับมันมีส่วนของส่วนแบ่งรายได้ที่ได้จากตัวห้างด้วยเนี่ยเวลาขายของดีนะครับก็ได้ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยอาจจะทำให้ตัวของ ซี พี เอ็น เองเนี่ยเป็น property ที่เราคิดว่ามันดูน่าสนใจมากกว่าครับ
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ แล้วเรามองราคาหรือว่าแนวรับแนวต้านอะไรได้ไหมคะพี่กิตพล
โอเคครับก็ถ้ามองแนวรับแนวต้านนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ ตอนนี้เปิดมาก็ลงไปนิดหน่อยค่ะอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ค่ะในขณะนี้พี่กิตพลยังอยู่ไหมคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆที่อยากสอบถามตัวสิริเนี่ยมันมี
ค่ะพี่กิตพลอยู่ไหม อ่า อ่า
โอเคนะครับก็ถ้าเรามา
เมื่อวานทำ TikTok ไป
อ่ะมา
ดูตัว
พี่มนต์แล้วก็ได้รับ
แล้ว
ของ
การตอบรับเป็นอย่างดีเลยคือเหมือนนักลงทุนสนใจอยากทราบว่าเอ๊ะดีลนี้มันจะสามารถทำให้ราคาสิริเนี่ยมันกลับมายืน
<chuckles>
ยืนได้จริงๆหรือเปล่านะคะก็เลยอยากสอบถามดูว่าเอ๊ะในมุมมองนักวิเคราะห์เขาเขามองเห็นดีลนี้ยังไงบ้าง
โอเค นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวของ ของ Siri เองนะครับก็มาจากแถวบริเวณโซนบาทห้าสิบจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่ point of control หรือว่าจุดที่มีการซื้อขายเยอะๆคือประมาณบาทหกสิบแปดหรือบาทเจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าตีกลมๆก็แปลว่าอาการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยโดยเชิงโมเมนตัมจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ประมาณใกล้ๆบาทเก้าสิบนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าในภาพของการลงทุนนักลงทุนเองเนี่ยจะมีหุ้นอยู่เยอะแถวประมาณโซนบาทแปดสิบนะ
อืม
อือหือ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าไฮแถวบาทแปดสิบตรงนั้นเนี่ยมีคนติดอยู่พอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นแปลว่าตรงนี้ต้องเผื่อใจนิดนึงครับว่าการขึ้นไปผมคิดว่าให้ผ่านบาทแปดสิบไปไกลๆก็ยังคงยากนะครับดังนั้นก็ด้วย
อือหือ
ค่ะ
ความที่มันไม่ใช่กำไรระยะยาวนะครับเป็นกำไร
อืม
ค่ะ
ที่มาแบบช็อตเดียวเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงครับว่าขึ้นไปแถวบาทแปดสิบตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่โดน take ได้ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าซี พี เอ็น ล่ะค่ะ
ตัว ซี พี เอ็น นะครับ
ค่ะ
ซี พี เอ็น เองจะเห็นว่าเอ่อราคาหุ้นเองเนี่ย อาจจะอยู่ในกรอบที่ดูเป็นขาลงมา
ค่ะ
ตลอดนะครับแต่จะเห็นว่าความน่าสนใจก็คืออันที่หนึ่งเนี่ย
อืม
เอ่อฟื้นได้จากกรอบล่างของเอ่อ
ค่ะ
channel ตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อภาพของหุ้นเองเนี่ยก็เริ่มเกิด ภาพ bullish divergence นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าในภาพนี้เนี่ยการขึ้นฟื้นขึ้นไปตรงนี้เนี่ยไม่ได้ยากนะครับแล้วก็จะมีกรอบแนวต้านสำคัญสำคัญที่มีจุดที่เริ่มมี valuation ที่เป็นจุดที่คนมีของเยอะอะ
ค่ะ
คือประมาณแถว หกสิบสองถึงหกสิบสาม บาทนั่นก็แปลว่าการฟื้นในรอบนี้อย่างน้อยๆเนี่ยเราคาดหวังกรอบแนวต้านที่ประมาณ
อือหือ
หกสิบสอง หกสิบสาม บาทนะครับตอนนั้นก็จะจุด take profit สำหรับคนที่เล่นรอบครับแต่ว่าถ้าในภาพใหญ่ๆเนี่ยในเชิงปัจจัยพื้นฐานแล้วก็คือมูลค่าเหมาะสมที่ตลาดประเมินเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในโซนประมาณแถว หกสิบ ปลายๆ เจ็ดสิบ ต้นๆครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ อ่ะอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มแบงค์ที่นักลงทุนถามมาอย่าง บี บี แอล เนี่ยค่ะเขามีทุนอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทแล้วก็ขายไปแล้วด้วยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะถ้าจะเข้ารอบใหม่หรือว่าลงทุนเนี่ยเราจะสามารถเข้าไปที่แนวรับตรงไหนได้บ้างคะหรือเปล่าคะ บี บี แอล
โอเคนะครับก็ บี บี แอล นะครับลงมาค่อนข้างจะเยอะแต่ก็จะเห็นว่ารอบนี้ครับหุ้นหลายตัวเลยเนี่ยก็คือจะเกิดสัญญาณที่เรียกว่าเป็น เอ่อ bullish divergence กันนะครับแล้วก็สำหรับตัว
ค่ะ
บี บี แอล เองก็จะเห็นว่าเอ่อตัวเขาเองเนี่ยผ่าน เอ่อ down trend นะครับแล้วก็มีการ pull back ต่างๆเนี่ยสุดท้ายก็เริ่มเกิดการตั้งหลักนะครับก็คือตรงนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันคงจะมีด่านแข็งๆเนี่ยก็คือในโซนแถวใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเรามองดีไหมเรามองดีนะเพียงแต่ว่าในช็อตแรกเนี่ยมันก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวในกรอบประมาณแถวเอ่อหนึ่งร้อย เอ่อสามสิบสี่จุดห้าถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าถ้ามองแล้วเนี่ยต่ออาจจะไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า ก็ได้ในจังหวะที่โมเมนตัมของหุ้นเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองแล้วกรอบแนวรับตรงนี้เนี่ยของตัว บี บี แอล เนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณแถวหนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบห้า
อืม
บาทนะแล้วก็หนึ่งร้อยสี่ สามสิบสี่จุดห้า ตอนนั้นเป็นจุด stop มากกว่าว่าเอ๊ะถ้าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ลงไปเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเราคงจะอยู่เราควรจะอยู่ในเส้นทางของการฟื้นตัวครับ
อื มค่ะเอาละค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพี่กิตพล
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ